สวัสดีค่ะคุณครูที่อยู่โรงเรียนปลายทางเด็กๆที่น่ารักของครูจิมมี่ทั่วประเทศเลยนะคะรวมทั้งต้นทางด้วย วันนี้ต้นทางแต่งชุดพิธีการนะคะเนื่องจากว่าโรงเรียนได้จัดพิธี วันพ่อนะคะแต่เด็กๆที่อยู่ห้อง on air ก็บอกว่าขอเรียนกับคุณครูสักชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าวันนี้ เราเรียนเรื่องการหารเมื่อวานนี้การหารที่ลงตัวแต่วันนี้จะเป็นการหารที่ไม่ลงตัวคือเหลือเศษเอ๊ะมันเป็นยังไงก็เมื่อวานครูบอกว่าการหารนี่จะมีอยู่สองอย่างนะลงตัวกับไม่ลงตัว นะคะทีนี้นักเรียนบางคนบางโรงเรียน คุณครูได้เฟซมาบอกคุณครูจิมมี่ว่า เด็กๆไม่รู้เรื่องเลยคุณครูจิมมี่ <laughs> คุณครูก็เลยบอกเอ๊ะจะทำยังไงดีวันนี้ก็เลยมีอุปกรณ์บางอย่างนะคะ จะต้องมาให้นักเรียน คือบางครั้งเนี่ยการสอนนี่ นักเรียนที่ มีจินตนาการทางความคิดเนี่ยเขาจะเข้าใจไวแต่บางคนเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์เยอะเลยคนไหนยิ่งไม่เข้าใจก็ต้องยิ่งหาอุปกรณ์มาเพื่อที่ ให้นักเรียนได้เห็น ของจริงนะคะและก็ได้สัมผัส นักเรียนก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นคนไหนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องการหารเมื่อวานนี้ กรุณา ตั้งใจฟังด้วยนะคะ หนังเนี่ยฉายรอบเดียวไม่ใช่เหมือนหนังที่อยู่บนห้าง ฉายหลายๆครั้งไม่ใช่คือถ้าอยากดูคุณครู on air เนี่ยต้องตั้งใจใช่ไหมคะถ้าจบจากตรงนี้ไปปั๊บน้องก็ต้องไปเปิด อินเทอร์เน็ตดูแล้วนะคะ เอาละช่วงนี้ใครมีข้อสงสัยเมื่อวานมีไหม อ๋อเมื่อวานอยากเล่าให้ฟังใครอยากฟังมั่ง มีเรื่องมาเล่าอ่ะเอามือลงเมื่อวานนี้ คือวันก่อนๆเนอะคุณครูเล่าให้ฟังว่าคุณครูปวดที่หลัง ก็ล้าวไปที่ขาใช่ไหมคะ เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ทีนี้ ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะนอนไม่ค่อยหลับเวลาเราพลิกตัวนี่ก็จะปวดมากยิ่งหนาวๆนี่ยิ่งปวด ก็เลยไปหาคุณหมอ คุณหมอท่านก็ลองให้คุณครูเนี่ยแบบโน้มตัวไปข้างหลังเนี่ยโน้มได้แค่นี้เจ็บมากได้แค่นี้จริงๆเนี่ยได้แค่นี้ นักเรียนนึกถึงวิชาพละศึกษาไหม ที่ว่านักเรียนเหยียดขาแล้วก็นั่งที่พื้นแล้วก็เหยียดขาแล้วก็เอาเท้านี่ไป ชนกับที่กล่อง ที่คุณครูไก่โต้งให้ทำอ่ะ ปลายทางเคยทำไหมคะแล้วก็เอามือสองข้างเนี่ยทำแบบนี้แล้วก็โน้มตัวไปว่าตัวเองมีความยืดหยุ่น เท่าไหร่คือคุณครูเขาจะวัด จะมีไม้บรรทัดวัดอยู่บางคนเนี่ยได้ถึง6เซนติเมตร8เซนติเมตร9เลยเหรอ คนที่โน้มตัวได้เยอะๆแสดงว่า น้องมีความยืดหยุ่น ตัวน้องมีความยืดหยุ่นอาจจะเป็นเพราะว่าน้องได้ออกกำลังกายแต่คุณครูเนี่ยหาเวลาออกกำลังกายยากมากกว่าจะถึงที่พักเนี่ย6 โมงไปแล้วทุกวันจะไปวิ่งยังไงละ6 โมงเย็นวิ่งอยู่คนเดียว <laughs> มันมืดใช่ไหม ก็เลยไม่ได้ออกกำลังกาย บางคน โน้มตัวลงไป ไม่ได้เลยใช่ป่ะ ไหนใครที่ว่าไม่ได้สักเซนเลยอ่ะ มี เห็นไหมแสดงว่าน้องเนี่ย อาจจะ ตุ้มต้วมเตี้ยมเตี้ยมอะไรประมาณนั้นอ่ะ ต้องฝึกวิ่ง ฝึกกระโดด วิ่งเล่นกับเพื่อนบ้าง นะคะไม่ใช่ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเป็นผ้าพับไว้ไม่ได้เลยแล้วสักวันหนึ่งน้องจะเจอแบบคุณครูเนี่ยเอี้ยวตัวไม่ได้เนี่ยข้างหลัง แล้วเสร็จแล้วอ้าวจบตรงนี้ไปแล้วคุณหมอเขาก็เลยบอกว่าให้คุณครูอะ ไปวิ่งจ็อกกิ้งคุณครูบอกว่าวิ่งไม่ไหว บอกคุณหมอหมอมองหน้าทำไมไม่ไหวไม่ชอบวิ่ง คุณหมอก็เลยบอกเอางี้แล้วกันเล่นโยคะ ตอนนี้กำลังเปิด YouTube ดูโยคะแล้วก็กำลังจะหาคือนักเรียนอย่าถ้าใครอยากจะฝึกนะ ต้องไปฝึกต้องมีคุณครูฝึกนะคะอย่าไปฝึกคนเดียวเพราะว่าแต่ละท่าเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก ไม่ใช่ว่าเห็น ใน YouTube เขาทำตัวเองไปทำมั่งไม่ได้นะคะเราต้องมีครูพอเราไปฝึกเรียนกับคุณครูเขาก่อนแล้วเราก็มาฝึกเองได้นะคะฝากคุณครูไปทางด้วยไม่เป็นไรแล้วก็ ต้อง ฝึกไปด้วยแล้วก็ทานยาไปเรื่อยๆอาจจะเกี่ยวกับอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อไม่มีความยืดหยุ่นเท่านั้นเองนะคะเอาละ ไปพบกับคณิตคิดสนุกจบข่าวแล้ว <laughs> พร้อมยัง ใครยังเพิ่งเขียนวัน